ตำบลปรือ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ จบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนตานีวิทยา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา การเรียนรู้ มีการพัฒนาและเลือกใช้สื่อการเรียนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดค่านิยมและคุณลักษณะที่พึงประ
ฟรีบิงโกซึ่ง My Free Bingo นี้ก็คือข้อดีในการที่เราทำบิงโกเพราะตอนเทอมแรกข้าพเจ้าได้ทำบิงโกซึ่งค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากในการที่จะมาตัดบิงโกไปเรียงขึ้นมาในแต่ละวันค่ะ ซึ่งแล้วก็ไปโพสต์ลงในเพจให้นักเรียนไปอ่าน ซึ่ง QR code ข้อดีคือ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนักเรียนก็สามารถที่จะสแกนเข้าไปอ่านได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาระยะเวลาในการจัดของเราก็ระยะเวลาอยู่ที่ 1 เดือนค่ะ ผลตอบรับก็คือดีค่ะเด็กนักเรียนเดินผ่านก็มีการแวะอ่านแล้วก็หยอดลงกล่องค่ะ พอสมมติโครงการนี้จบเด็กก็มีสะท้อนกลับมาว่าเมื่อไหร่จะมีโครงการนี้อีกอยากให้มีทุกสาระจังเลยอะไรเงี้ยซึ่งเด็กก็อยากที่จะเข้าร่วมและอย่างหนึ่งเลยก็มีของรางวัลที่จะให้เด็กเด็กเลยอยากที่จะเรียนรู้ด้วย อันนี้คือคำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจนะคะเพื่อข้าพเจ้าได้นำไปพัฒนาตนเองในอนาคตค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการนะคะ คุณครูรุ่งแสงนะคะหัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษานะคะทุกท่านนะคะ ครูพี่เลี้ยงนะคะของคุณครูมานิตานะคะ ก็จากที่ได้สัมผัสกับน้องก็ขออนุญาตเอ่ยตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ที่น้องนักศึกษาได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะคะ ก็จะเห็นในเรื่องของตั้งแต่ในเรื่องขององค์ความรู้นะคะ
นะครับ เต็มใจนะครับ เต็มเวลา เต็มคนแล้วครับ กิจกรรมของหมวดงานสอนก็ได้จิตอาสาก็ดีนะครับตรงนี้ถือว่าชัดเจนนะครับ ซึ่ง แล้วก็แต่พอในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเรามองนะที่เราเห็นปัจจุบันเช่นการไหว้ใช่ไหมครับ เราสอนแล้วนะ แต่พอถึงสถานการณ์จริงการไหว้พระยังไหว้พระไม่ถูก อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นความ เล่นเกม ไม่เล่นการท่องจำนะถ้าทำได้น้องจะเป็นสุดยอดเลย น้องจะเป็น smart teacher น้องจะเป็นทุกอย่างนะครับ แล้วทุกอย่างในเมื่อครูดี เด็กก็จะดีตามนะครับ ตรงนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก นี่กลุ่มสาระสังคม กลุ่มสาระสังคม
เรียนท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ หัวหน้ามีกำไรชีวิตมากๆเลย ทีนี้นี่ กลุ่มสาระสังคม เท่าที่ จากการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการสอนของกลุ่มสาระสังคมของงานประกันคุณภาพทุกครั้ง บุคลากรของกลุ่มสาระสังคมจะอยู่ในระดับต้นๆ แล้วมีคะแนนสูงทั้งนั้นเลยคือ 4.5 อัพ นะคะ
จะ เก่งสอนเก่งยังไง ไม่ควรทิ้งเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เราจะต้อง เอาประเด็นตรงนี้มาก่อน คือเป็นคนดีเป็นคนเก่ง มันก็ต้องดี ดีแล้วก็พัฒนาเป็นคนเก่งไม่ยาก แต่ถ้าเก่งแล้วไม่ดีมันเก่งไปก็
เขาก็อาจจะโดนคอร์รัปชันนั่นนู่นนี่เหมือนกันแต่ว่ากำลังบอกว่า คุณครูโด่งท่านมองเห็นว่าเนี่ยคุณธรรม เป็นคนดีและพัฒนาเป็นคนเก่งไม่ยากอันนี้เป็นแนวคิดที่ถูกต้อง ที่ อันนี้ตอน ดูเกียรติบัตรเขาด้วยเขามีเกียรติบัตรอะไรบ้าง เนี่ยถูกใจผอ.มากเลยไม่ต้องไปนะ มาดูตรงนี้เกียรติบัตรนะ
แล้วก็ stop ตรงนี้เลยนะ
เหมือนเวลาไปประเมินเวลาผอ.เวลาผมออกไป ประเมิน ชำนาญการพิเศษ ไม่ต้องขอเอกสารกันเลยเขาได้กลับมาเนี่ยยังมีเกียรติบัตรที่ใจ5บทด้วยซ้ำไป แต่เราก็ไม่ได้ไปเสแสร้งเขาเสียหายแต่เรามองว่าเขามีน้ำใจนะเขาทำ QR code ของแค่นี้ อันนี้ก็เป็นภาพ โอเค ทีนี้ถ้าทำได้ดีมากนะครับถือว่าทำได้สวย
ดีมาก
ถือว่ามืออาชีพเลยใช่เราต้องชมตรงไปตรงมา
ดีมาก
แล้วโด่งเนาะ
พัฒนาต่อไปเยอะๆใช่
ใช่ไหม
ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยกำลังจะดูว่าเขาจะมีเนื้อหาอะไรเพราะว่ามันจะเป็นคำพูดที่อยู่ในนี้กำลังดูว่าเขา
ครับ
เช่นเขาบอกว่าเขาใช้สื่อเขาไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรเราก็รอดูว่าคืออะไรนะพอมาเห็นตอนสุดท้ายนี่สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดมาก
รักษาความดีไว้นะ
เป็นเหมือนที่เป็นเหมือนที่เขาคิดไว้อะที่เป็นเหมือนอยู่เป็นคือเราอธิบายเพิ่มเติมว่าเราเป็นตัวตนของเราคือเป็นยังไง
ใช่ใช่ ใช่ มัน เออ มันมีคำตอบอยู่ในตัวของมันเองแล้ว
นะ ใช่
ก็อยากจะขอชื่นชมนะคะ ขอเรียกว่าน้องจอยละกันนะคะ น้องจอยที่ ในระยะเวลา 1 ปีนะคะ 1 ปีการศึกษาที่ได้มาอยู่ร่วมกันณโรงเรียนตานีวิทยาแห่งนี้นะคะ อยากจะขอชื่นชมน้องจอยในการ สร้างสรรค์ ลูกๆนักเรียนของเราให้เป็นทั้งคนดีแล้วก็มีความรู้คู่กับคุณธรรมไปพร้อมกันนะคะ ก็อยากชื่นชมทั้งในเรื่องของความรู้นะคะ ที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับลูกๆตานีวิทยานะคะ รวมไปถึงความสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ที่ได้ ส่งต่อมาทางสื่อการเรียนการสอนนะคะ หรือแม้กระทั่งในรูปแบบของการจัดกิจกรรม เพื่อที่จะส่งเสริมให้กับลูกๆของเรานะคะ แล้วก็อยากจะขอชื่นชมในเรื่องของความมีจิตอาสานะคะ ความมีจิตอาสาตรงนี้ที่ให้ ความช่วยเหลือ กับคุณครูนะคะ ช่วยเหลือกับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอเองหรือเรายื่นมือเข้าไปช่วยเอง ก็อยากจะให้น้องรักษาความดีตรงนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้น้องเนี่ยเก็บ เอาความ รู้ประสบการณ์ที่เราได้จากตานีวิทยานี้ไปต่อยอดในอนาคตเนาะเหมือนที่เขาเคยบอกว่าอะไรอะเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเนาะแล้วเราก็จะไปเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ ไปเป็นคุณครูที่ดีนะคะ ไปเป็นคุณครูที่มีความรู้คู่กับความดีในอนาคตค่ะ ขอชื่นชมนะคะ
ผู้ประเมินทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและคำแนะนำค่ะ ข้าพเจ้าจะนำไปพัฒนาตนเองในอนาคตค่ะ หากผิดพลาดประการใดข้าพเจ้าขออภัยด้วยค่ะ เป็นการประเมินครั้งแรกค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนิดหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ